เฮ้ยมันจะอยู่ได้นานขนาดไหน อันนี้ตอบไม่ได้เพราะว่ามันมาเร็ว
บรรทัดทองมันชื่อเสียงขึ้นกินได้หลายอย่างหลายที่
เดี๋ยวสักพักหนึ่งตรงนี้ต้องบูมเพราะว่ามีร้านที่เราอ่ะเป็นแฟนคลับเขาอยู่แล้วมาเปิดตรงนี้
ถ้าโครงการอยู่ได้ถนนเส้นนี้อยู่ได้ร้านเราก็อยู่ได้
ช่วงแรกๆอ่ะที่ Stadium มันเปิดอ่ะ เป็นเฟสแรกเฟสแรกของเขาน่าจะ10กว่าห้องก่อน ตรงเนี้ยครับคนเดิน ร้านโจ๊กนี่ต้องต่อคิว
พี่ว่าถนนเส้นนี้นะจากปีแรกที่พี่มาไม่ได้ติดขนาดนี้คนไม่เยอะขนาดนี้จากแยกเจริญผลไปแยกพระราม 4ใช้เวลาไม่เกิน5 นาทีตอนนี้เหรอ20 นาทีได้ไหมกว่าจะถึงการเปลี่ยนแปลงเยอะมากนะเยอะจริงๆ ตูมที่แบบว่าไม่คิดว่าจะตูมได้ พี่ยืนเขียงเองพี่ยืนทำเองยืนจนบอกเลยว่าล้าวลงขา คือลูกค้าแน่นแบบทั้งข้างบนทั้งข้างล่างทั้งยืนข้างนอกทั้งต่อคิวคือไม่คิดว่าจะตูมได้ขนาด
กินตั้งซุยเฮงตั้งแต่แบบ22 23ตรงแถวสะพานเหลือง ร้านที่มาเปิดตรงนี้ค่ะณช่วงเวลานั้นเป็นร้านที่เราอ่ะเป็นแฟนคลับเขาอยู่แล้วมาเปิดตรงนี้ พอเขามาเปิดเขาก็จะมีกลุ่มลูกค้าที่มาทานกันตรงนี้ เดี๋ยวสักพักหนึ่งตรงนี้ต้องบูม เราก็เลยเรียกว่ามาเกาะเขา ทำเลเนี้ยเราถนัดคือมันเป็นเส้นที่เราใช้ชีวิตเราทำงานอยู่แล้วใกล้กับที่ทำงานเราเราเดินทางง่ายขอกะละมังหน่อยคุณน้องขอยืมอันนึงเราก็เลยมาติดต่อโครงการว่าเราอยากขอเช่าที่เราแจ้งโครงการว่าเดี๋ยวเราจะขายซีฟู้ดนะ งั้นเราจะขายปูอบวุ้นเส้น แล้วเราก็จะขายกุ้งเผา แล้วเราก็จะขายหอยแครงลวกขอหอยแครงครึ่งโลค่ะ อย่าไปลวกครัวใหม่ปีแรกเมนูมีแค่นั้นค่ะขายแค่นั้น
วันแรกเลยเนี่ยถือว่าพื้นที่ตรงนี้มันเงียบมาก แล้วก็ไม่รู้ว่าอนาคตจะมาได้ไกลขนาดนี้ แต่เขาก็มากับเราด้วย เราก็ร่วมมือกันช่วยกันผลักดัน ไหนจะทำการตลาดอะไรหลาย ๆ อย่าง แล้วเราก็ให้ความสำคัญว่า ไม่เอาลูกค้าเนี่ยมา อยู่ในสภาพแวดล้อมที่แข่งขันกันเกินไป เขาก็มีกำไรเขาก็อยู่ได้ แต่ละร้านก็มีความหลากหลายไม่ซ้ำกัน แล้วแต่ละคนก็เก่งคนละอย่างคนละด้าน อันนี้มันก็จะทำให้ทุกคนเนี่ย happy หมด ลูกค้าก็ happy พอมาแล้วมีกินหลายอย่างนะ แล้วก็แต่ละอันก็มีชื่อเสียงพอสมควร แล้วก็บางรายก็มาสร้างชื่อเสียงที่นี่ บางรายก็มีชื่อเสียงจากที่อื่นมาแล้ว แต่ที่แน่ๆคืออร่อย
Sookdal Korean BBQ มาจากเกาหลีนะครับก็ Sookdal มีหลายสาขาที่หลายประเทศนะครับ Sookdal เป็นพรีเมียมทำ aging นะครับ หมู เนื้อทำ aging ก็เลยมันต่างกันกับร้านอื่น คนเกาหลีทุกคนชอบอยู่แล้วก็เลยอยากให้คนไทยคนต่างชาติก็อยากให้ชิมดูบ้าง ที่เมืองไทยคือที่เอเชียในชื่อเสียงมาก ก็เลยอยากเปิดร้านที่ไทยนะครับ
การกินหนังเกาหลี ตอนนี้ไม่มีใครไม่รู้จักซุกดอ
ใส่ผักแล้วหมู แล้วผักหลายอย่างแล้วซอส แล้วห่อแล้วกิน쌈을 싸서 먹다라고 표현을 합니다.
เฮ้ยมาตรงซุกดอกินได้ร้านใหญ่ที่จอดรถมีเด็กบริการดีคุณอยากกินมนตรงนี้ก็มี คุณอยากกินก๋วยเตี๋ยวเป็ดมิชลินตรงนี้ก็มีหรือคุณอยากกินซีฟู้ดทุกอย่างตอบโจทย์ให้คุณหมด
ถ้าคนเคยผ่านบรรทัดทองมาในช่วง 10 ปีที่ผ่านมาจะรู้เลยว่าหลังจากที่ StadiumOne เนี่ยมีพื้นที่อาหารขึ้นมา และเป็นอาหารที่ เรียกว่าคนเข้าถึงได้เยอะได้ง่าย แล้วเรามารวบรวมเอาไว้ที่เดียวกัน แล้วก็ที่จอดรถ สะดวก พอเราเต็ม แน่นอนล่ะเขาก็ต้องหาพื้นที่มาลงให้อยู่ใกล้ๆกันเพราะเป็นย่านไงก็มีข้อดีทำให้พื้นที่เนี่ยเป็นที่รู้จักรวดเร็ว แล้วก็พื้นที่ข้างๆก็เริ่มค่อยๆเปลี่ยนจากธุรกิจอื่นมาเป็นอาหารมากขึ้น
มันมี StadiumOne ที่แบบร้านเต็ม ช่วงตรงกลางๆของบรรทัดทองมีนิดหน่อยยังไม่ได้ป๊อปเท่าทุกวันนี้
5ปีที่แล้วไม่ค่อยเยอะเท่าไหร่นะครับ บรรทัดทองมันชื่อเสียงขึ้นก็เลยร้านก็เรื่อยๆมันพัฒนาขึ้นเยอะขึ้นนะครับ
บางคน เห็นโอกาสแบบเฮ้ยตรงนี้ขายดีน่าจะมาเปิดและน่าจะขายได้
ระยะเวลาแค่เกือบ2 ปีนะ มีร้านจากแค่ไม่กี่สิบล้านอะณวันนี้เป็นร้อยร้อยล้าน แล้วก็มีร้านที่มาแล้วไปแบบไวมากกับร้านที่มาแล้วยังอยู่ต่อ
คือถ้ามองในง่ายๆมันก็เป็นเรื่องของการแข่งขันในตลาดอาหารทั่วๆไป ร้านที่มาแค่เกาะกระแสเนี่ยการต่อสู้มันสูงมากๆ คือคุณกำลังสู้กับร้านที่สะสมชื่อเสียงมานาน มันต้องมีจุดขายจริงๆที่จะแคชคนได้จริงๆ เรื่องของ ค่าเช่าที่เป็นปัจจัยหนึ่งในการที่การทำธุรกิจต่างๆมันต้องทำให้คุ้มทุนก่อน
ตอนแรกคือทำสนุกสนุกเลยทำแบบไม่ได้มองว่าเราจะขาดทุนหรือเปล่าทำเพราะว่าอยากทำ ขายหอยแครงวันละ2 กิโลขายไม่หมดด้วยก็กินเอง ชีวิตเป็นอย่างนั้นมันไม่มีจุดมีกำไรเลยมันแค่เป็นจุดแบบรอดไปแต่ละเดือน
แต่ร้านใหม่ๆที่เกิดขึ้นมาเราก็สนับสนุนว่าคุณลองแต่ มันใช้เวลา
คิดว่าตั้งใจทำที่สุดในช่วงเวลานั้น ความพยายามของเราในวันนั้นมันส่งผล ถึงวันนี้ ลูกค้าเราเยอะขึ้นด้วย แล้วก็ประกอบกับร้านแถวนี้เยอะขึ้นมันเหมือนกับว่ามันก็จะพากันไปทั้งเส้นตั้งแต่หัวถนน เราไม่ได้รู้สึกเลยว่ามีร้านดังๆอยู่รอบๆแล้วมันท้าทายเรารู้สึกว่ามีร้านดังๆร้านเก่าแก่อยู่รอบๆอะมันทำให้แถวเนี้ยมันมีร้านที่เป็น destination ของลูกค้าที่เขาจะมาทานร้านนั้นๆอยู่แล้วแล้วเราก็อาจจะเป็นหนึ่งในร้านที่แบบเขาจะผ่านตา
มันยากตรงที่ว่า ความหนาแน่น แล้วก็เรื่องโซนนิ่ง เรื่องความสะอาดถนนบรรทัดทองเนี่ยไม่ใช่คิดว่าจะเป็นอาหารอย่างเดียวนะในความเป็นจริงเนี่ยจะมีผู้อยู่อาศัยและคนที่ทำธุรกิจอย่างอื่นเนี่ยแทรกอยู่เยอะ แต่สำหรับพื้นที่เราอ่ะเราต้องพยายามสร้างความสะดวกเนี่ยให้อยู่ให้นาน ความเป็นระเบียบเรียบร้อยเนี่ยมันทำได้ ประสบความสำเร็จระดับนี้ ผู้คนได้ประโยชน์เยอะ ทั้ง ผู้ใช้ พื้นที่นะผู้เช่าแม้กระทั่งเจ้าของพื้นที่ทุกคนได้ประโยชน์หมด แค่ดูแลรักษาต่อมันคงไม่ยากมั้ง แต่ต้องช่วยกันนะ
เฮ้ยมันจะอยู่ได้นานขนาดไหน อันนี้ตอบไม่ได้เพราะว่ามันมาเร็ว ของที่มันมาไวอ่ะเราไม่รู้ว่ามันจะไปไวอย่างที่เราเคยเจอหรือเปล่า เพราะฉะนั้นอ่ะถึงบอกว่าตอบไม่ได้เลยมันจะอยู่ที่ว่าคนที่อยู่อยู่แล้วอ่ะจะทำยังไงให้มันอยู่ต่อได้ถ้าร้านทุกร้านยังอยู่ต่อกันไปได้ถนนเส้นนี้ก็ยังเกิด
อยากเห็นว่ามันไม่ใช่กระแส ไม่ใช่แค่ไฟจุดติดแล้วก็ดับ เราอยากให้มันเป็นสิ่งที่มันอยู่แล้วมันยั่งยืนนะ